ครับสิพาชมบรรยากาศภูทอกนะครับนี่ครับขณะนี้ก็เวลา ยังเช้าเนี่ยอยู่สายอยู่นะครับทะเลหมอก มองนี่มองถ่ายรูปว่าให้เกินสามสิบคน พะนะ ครับ งามสวยดี ครับก็พากันมาถ่าย กินลมชมวิว ที่เบื้องรอบๆมีหอดพระ อืม มีหอดพระให้มานมัสการผู้ใดขึ้นมาเราใจวิววิวก็มาสามารถมานมัสการได้นะครับ นี่มาถ่าย ถึงมองไปข้างล่างก็เป็นวิวสวย เต้แม่น้ำโขงนะครับแม่น้ำโขง บรรยากาศ ผู้ขึ้นมากับพากันมาไหว้พระ จะเกิน มาไหว้พระ ฮะ นะครับ อันเองนะครับก็ถึงมีการสร้างศาลาโดยนายผดุงน้อยจันทร์ นะครับมุมถ่ายรูปก็ได้ เมืองเชียงคาน บรรยากาศโดยรอบนะครับ อากาศโดยรอบเป็นอย่างนี้ ครับ โดยสารขึ้นมาในขั้นละยี่สิบห้าบาท ขึ้นพร้อมลงพร้อม เมาขั้นกับสองร้อยห้าสิบ บอก คุณครับ ทะเลหมอก ภูเขาเนี่ยคือเต่าทานเลี้ยวไป ข้างล่างก็สวยดี เดี๋ยวผ้ายางเบิงบริเวณรอบๆ ดูบริเวณรอบๆ นี่ครับผู้เคยมาฟังห่าวดงดงแดงๆปานว่าเป็นหนี้เป็นสินผู้ว่าก็ได้ สวยนะครับ ทะเลหมอก ผู้เกษียณผู้เกษียณอยู่ด้านหลังนะครับผู้อยู่เบื้องหลังคารถ อืมต่างๆ ผู้นี้ผู้อยู่เบื้องหน้านะว่าใครได้มีรูปน้ำมูผู้ใดอยู่เบื้องหน้า เบื้องหลังภาพเยอะ
ขอขอบคุณ ขอขอบคุณนะคะ
อ่านะครับ
ขอบคุณนะ
รีวิวให้ดูว่าเป็นยังไงบ้างน่าเที่ยวไหมนะครับ มาเด้อใครอยากมาเที่ยวก็ได้ ภูทอก บริเวณ ทะเลหมอก ครับเดี๋ยวไปเบิ่งก็สวยดี คุณนะครับรถเยอะแยะ ขึ้นลง ได้พอคือเดินเดียวตัวหนึ่ง
งามเนาะ
ครับผม ตรงนี้ห้ามเข้า มีไฟไฟ ให้เล่นพร้อม นะครับเบิ่งวิวทางพี่ครับ จุดชมวิวทั้งนั้น ใครอยากมาก็มาเที่ยวด้วยกับภูทอกจังหวัดเลย หน้าฝนน้ำเศร้า อ่ะสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ